แล้วบดเล่นกันนะเนี่ย <laughs> ใช้ได้
น้องโมเดล channel
สวัสดีค่ะ
ทำแป้งโด
<laughs> นี่น้องโมเดลมาทำแป้งโดนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์เลยนะคะ มี แป้งสาลี เกลือ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะอันนี้ผสมอาหารเรียบร้อยแล้วก็มีสีเขียว สีเหลือง อันนี้สีเหลืองนะไม่ใช่สีส้มนะ แล้วก็อันนี้สีแดง แล้วก็มีน้ำมันพืชนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยค่ะ เร็วเทเลยค่ะ เทหมดเลยนะคะ โอ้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  ค่อยๆค่ะค่อยๆมาเดี๋ยวใจเย็นค่ะลูก ค่อยๆค่ะลูก โอ
ลูก้ถุงเลย
ย ใส่ลูกถุงเลยนะคะ อันนี้เราก็นวดแป้งก่อนแล้วเราค่อยมาใส่สีแยกสีใครสีมันนะคะ ต่อไปแล้วก็ใส่น้ำเกลือนะคะ เยอะอ่ะ แล้วคน
ค่อยๆใส่ไป
ค่อยใส่
อย่าใส่ทีละเยอะเดี๋ยวแป้งจะเหลวเกินไปครับ
แล้วก็ทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้ดูแขนน้องโมเดล
โอ้แล้วเราก็คนให้เข้ากัน
น้องโมเดลไหนดูมือหน่อยค่ะ
เอาเดียวให้ป้าดูมือหน่อยค่ะลูก โอ้ เมื่อวาน <laughs> เยอะกว่านี้เลย
เมื่อวานก็ทำเล่นค่ะ
หยอดน้ำไปเรื่อยๆนะคะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ป้าทำ <laughs> เพราะป้าใส่ถุงมือ เดี๋ยวพอมันจับตัวแล้วเรามาเดี๋ยวให้คนเนาะอันนี้มันเนี่ยก็กดเหมือนกันนี่ไง มันก็เริ่มจับตัวแล้วนะแล้วก็ เราเริ่มจับตัวแล้วก็เริ่มใส่น้ำเข้าไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ทยอยใส่น้ำนวดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เริ่มจะจับตัวแล้วนะคะ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันละ เดี๋ยวนี้เราก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ แบ่งทำให้มันเป็นก้อนนะคะ เป็นก้อน
นี่
เอาแล้วมาใส่ถ้วยเร็วมาเร็วป้าใส่ถ้วยเลยค่ะ
มาหนูมาถือถ้วยรับ
มาเร็วมา เร็วมา เร็ว <laughs> มาเร็วมาเอาแล้วก็ใส่ถ้วยเลยมาใส่ถ้วยถ้วยใครถ้วยมันเป็นสีใครสีมัน มาสีมาเร็วมาเทสีเร็วมา น้องมาเร็วหยิบเลยค่ะหยิบแป้งใส่ถาดเลยค่ะ
นี่นี่
นี่ป้าให้แล้วลูกอ่ะเทใส่ถาดเลยค่ะ ต่อไปสีนะคะน้องโมเดลเทเลยค่ะค่อยๆเทนะป้าจับเลยค่ะ ป้าค่อยๆจับ
เห็นไหม อืม
ค่อยๆเทพอก่อนพอก่อนแค่นั้นหลบเดี๋ยวมันเยอะไปค่ะแบ่งเทแล้วค่อยขยำไปเรื่อยๆนะคะขยำอย่างเงี้ยเราค่อยๆขยำไปเรื่อยๆให้สีเข้ากับเนื้อแป้งนะคะ อันนี้ก็เริ่มจับตัวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องขยำไปอีกหน่อยนึงเพราะมันยังติดมืออยู่ อันนี้ต่อไปเราก็จะทำสีแดงนะคะ น้องโมเดลมาเทเร็วมา เทสีอ่ะเทนิดเดียวนะนิดเดียวเลยนะเพราะมันเยอะไปนิดเดียว พอก่อนแค่นี้ พอก่อนนะคะ เดี๋ยวมานวดต่อกันเลย นวดเลยนะคะหนึ่งสีสีเขียวแล้วนะคะ นี่ให้น้องโมเดลเล่นก่อนอ่ะเดี๋ยวนี้แม่ทำอีกสีหนึ่งสีแดง
Yeah.
นะคะอันนี้ก็จะเอาเป็นสีชมพูเนาะชมพูผสมขาวก็จะสวยอีกแบบนึงนะ
สีเขียว
นะคะต่อไปแล้วก็มาทำ สีเหลืองกันต่อเลยนะคะอันนี้สีมันหกพอดี
เดียวหางสีเหลือง
เดี๋ยวเรานวดไปเรื่อยๆนะคะ
นะ ให้สีเขียวของเขียว
ดูน้องโมเดล สีขาวสีเขียวของน้องโมเดล น้องโมเดลมีสีขาวชมพูอีกนะ
เอาใส่
อย่าไม่ใส่ผสมกันค่ะแยกกันค่ะลูก นวด เริ่มจะเข้าที่แล้วเนื้อเริ่มละเอียดแล้วนะคะเนี่ยอันนี้มันยังไม่ละเอียดนะเราต้องนวดไปเรื่อยเนื้อมันจะได้ละเอียดให้เข้ากัน
เดียวที่ทำ นี่
เดี๋ยวนวดนะลูก นวดนะคะลูก นี่น้องเด็กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้ทั้งสี เหลืองสีชมพู แล้วก็สีเขียวนะคะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาแป้งโดไปแช่ตู้เย็นก่อนนะเพื่อ ที่จะได้เก็บอายุการใช้งานได้มากขึ้น มันจะได้หนึบขึ้นแหละ
ไม่ได้
ใส่ถุงเลยค่ะ นี่อันนี้สีของแม่ก็ได้ที่แล้วนะ แม่เสร็จ ดูน้องโมเดลบดนะ บดใหญ่
เดียว
บดใส่รูป
เดี๋ยวกิ้ง
แม่พิมพ์
ไม่เห็น
แล้วนี้น้องเนยทำเป็นรูปอะไรคะ นี่ทำเป็นอะไร
โน บู
อ๋อมีผลไม้
ไม้
ผลไม้นะคะ
เดียวเดียวมุน
อ๋อน้องเนยทำองุ่นเหรอคะลูก ค่ะบดก่อนนะ <laughs> ล่วงไปเลยมันจะบดปั๊มซะหน่อย ดูนะดูพี่มุกนะพี่มุกสีเหลือง <laughs> คือปั๊ม บดแล้วเหรอมุกอันนั้นอ่ะ
บทแล้วนี่ไง
บดแล้ว
เดียว เดียว
เอาไหนลูก
เอา
น้องเดียวบดมั่งน้องเดียวบดมั่งค่ะ
อันนี้
โอ้ทำ
ติด
โอ้โหนี่น้องเดยทำซูชิเหรอคะลูก โอ้โหซูชิ <laughs> ดูสิจะเป็นป้ายไหม ป้ายไหม
นี่ ดูแล้ว
โอ้ Happy Birthday นี่ใช้ได้นะ
ดูแล้ว
โอ้ นี่แฮมเบอร์เกอร์โอ้น้องเดวนี่นะคะลูก อันนี้อะไรคะ
สีชมพู
สีชมพู <laughs> เล่นกันเลย ใช้ได้ น้องโมเดล
เอาทำแด จะทำแป้งดู
อ๋อน้องโมเดลทำเป็นโดค่ะ
ใหญ่
สีติดมือไหมคะลูก ติดมือไหม อ๋อนิดหน่อย ก็ของเรานี่ไงเราเป็นคนแบบผสมสีเองไงก็เลยติดไง เนี่ยอันหนึ่งปั๊มไปแล้ว Happy Birthday ซูชิอันนี้ดูพี่มุกทำ <laughs> มุกต้องกดให้แรงกว่านี้ จ๋าแล้วโอ้โหดูน้องโมเดลปั้นอ่ะ ดูพี่มุกปั๊มนะ
จ๋า
จ๋าลูก
ไปแล้ว
จ้าเดี๋ยวแม่ดูพี่มุกแป๊บนึง
ไปบ้าน
เดี๋ยวแม่ดูพี่มุกแป๊บนึงอ่ะช่วยเปิดช่วยเปิดเลยโอ้โห เป็นรูปนี่เลยผลไม้เลยมีป่าด้วย โอ้ดูน้องโมเดลขึ้นไปแล้วพี่มุกเอาให้น้องหน่อย
โอ้ นี่
โอ้โหหนูทำเองเหรอคะเนี่ย สวยจังเลยค่ะ
สวย
สวยมากเลยค่ะ
อ่ะ ที่
น้องโมเดลเขาเล่นปั๊มแล้วนะคะ น้องโมเดลทำอะไรคะลูก
โอ้ มันแบบด้วยค่ะ
อ๋อ น้องโมเดลจะทำซูชิเหรอคะเนี่ยอันนี้หลุมซูชินะ
ทำเชีย
ทำซูชินะ
ทำเชียก่อน
ทำซูชิ
คือ
โอ้โห น้องโมเดลได้แล้ว โอ้โห
นี่
นี่ ได้แล้วจานน้องโมเดลอยู่ไหนอ่ะใส่จานปั๊มเสร็จแล้วใส่จาน ปั๊มได้
ไม่เอา
น้องโมเดลก็ปั๊ม
ไม่เอา
อันนั้นของพี่มุกค่ะลูกอันนี้หนูก็ปั๊มของหนูสิคะเนี่ยหนูก็ปั๊มซูชิหนูปั๊มซูชิด้วยค่ะลูก หนูปั๊มเองเลยค่ะ
ไม่เอาที่
หนูเอากี้ ปั๊มเลย ทำอะไรคะน้องเดลทำอะไรคะเนี่ย
ดูทำโจทย์
อ๋อน้องเดลทำซูชิ
มาแกง
โอ้สีแดงอ๋อน้องจะทำสีแดง ค่ะ
กินไอ้ก็เด่น
ค่ะ
ไม่ใช่กับหนูมา
อ๋อค่ะซื้อของเล่นอยู่ อ้าว <laughs> ไหนทำปั๊มอะไรให้แม่ดูสิ <laughs> นะคะลูก
อ้าว
อ่า
นู่น
ไหน
เอา
ไหนพี่มุกไหนพี่มุกปั๊มได้อันละ
เอามีด
นี่ มาดูกัน
แม่จ๋า แม่
โอ
ค่ะอายุ
้
แม่ค่ะอายุเดียว
เอาถ่ายรูปเดียว
เดียวตึ้ง
<laughs> ให้ถ่ายรูปเดียว ดูน้องเดียวกิ้ง กิ้ง เอาปั๊ม
อุ้ย จะเดิน
นี่ปั๊มทำกำแพงมาเอาใส่กำแพงนี่กำแพงทำเป็นกำแพงไหม
อ้าว
ใส่กำแพงเป็นกำแพงได้เลยนะ
มันจะได้กิ้งกิ้งแล้ว นี่
โอ้จ้ะ
นี่เลย
อันนี้เลยใส่เลยเนี่ยแม่จะลองใส่สีส้มดูนะ สีส้ม
นู่นเดียว
โอ้พี่มุกกลิ้งหน้าดูเลย นี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นแล้วเนี่ยแล้วก็ตัดเอามาตัดออกแล้วก็ใส่จานได้เลย
นู่น ไม่บอกเดียวไม่ได้ของเดียว
โอ้นะคะลูก พี่มุกกิ้งนะ พี่มุกจะทำแฮมเบอร์เกอร์อันนี้อะไรน่องไก่เหรอ
แม่จ๋า แม่จ๋า เดียวเดียวเต้น
โอ้น้องไก่พี่มุกนะ โอ้โหดูน่องไก่พี่มุกสิ <laughs> น่องไก่พี่มุกดิ มีครึ่งน่อง ดูน้องโมเดลกิ้งมั่ง โอ้โหเบาลูกเบาลูก
อุ้ย เดียว เดียวเดียว
ค่ะน้องโมเดลปั๊มได้ยังคะลูก
โอ้ยเร็วอ่ะ
นี่อันนี้ก็ แม่จ๋านะคะพี่มุกแล้วก็น้องโมเดลนะคะช่วยทำนะคะนี่ปั๊มได้แล้วไป Happy Birthday อันนี้อะไรเอ่ยน้องโมเดล
ตา
ซูใช่ค่ะซูชิปลาเก่งมากค่ะลูก
ซิ
<laughs> แล้วก็มี ซูชิ
ซิ
สาหร่าย
แม่
โอ้วันนี้ก็ซูชิปลาเหมือนกัน
นะ
ค่ะ
ซิซิ
<laughs>
ซิซิฮะ
อะไรนะคะลูก
ซิซิ
ซูชิ ซูชิ
แม่จ๋า
นะคะ อันนี้นี่อันนี้ก็มีแฮมเบอร์เกอร์ อุ้ยอุ้ย นี่น้องโมเดลอันนี้อะไรคะลูก ไม่ฟังอ่ะ เดวนี้อะไรน้องโมเดลนี้อะไรคะ
กลุ่ม
แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ค่ะแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เจอก้อนอะไรก็ไม่ได้
ให้มันสบาย
อันนี้แฮมเบอร์เก กลือป่า
สตรอเบอรี่หนู
นี่มีสตรอเบอรี่ด้วยนะนี่สตรอเบอรี่จิ๋วเนี่ยอันจิ๋วเนี่ย
โอ้ย
มีหมี่ด้วย นะลูก
ของเดียว
ของน้องโมเดลเดี๋ยวน้องโมเดลขอไปตัวไปเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไม่ได้มา
อันนั้นนะคะมืดแล้วค่ะถึงแล้วบ๊ายบายค่ะ